ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง
แม่ ส่อง
แม่หนูพากิน
กินเยลลี่ลิ้นปีศาจ
ไหนเยลลี่ลิ้นปีศาจเป็นแบบไหนคะ วันนี้แลมโบจะพากินอะไรนะ
กินลิ้นปีศาจ
ลิ้นปีศาจเป็นแบบนี้ <laughs> เป็นแบบนี้นะคะ จะมีลิ้นสีเขียวกับลิ้นสีแดงแลมโบจะมาชิมว่าสีไหน อร่อยกว่ากันใช่ไหมคะ ไหนหนูจะกินสีไหนก่อนคะ
กินนี้
กินสีแดง ว้าว
สีแดงต้องอร่อยแน่ๆเลย
สีแดงก็อร่อยแน่ๆเลย ว้าย มันคือลิ้นอะไรเอ
ลิ้น่ปีศาจ
ย ไหนใส่ลิ้นดิ ใส่ลิ้นสิ อืม ว้าย อร่อยไหมคะ กินสีเขียวด้วยไหม สีเขียวด้วยเนาะ แล้วเราก็จะกินสีเขียวด้วยนะคะ
อืม
วันนี้เรามีสองแบบ
อืม
เป็นแบบลิ้น กลมๆ และก็แหลมๆ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ของม่ามาจะเป็นสีเขียว เป็นลิ้นแหลมๆ อืม ของหมอน่ากลัวไหม ลิ้นกระดูกกระดิกได้ด้วย ของโบกระดิกได้ไหม
ดูกระดิกได้
<laughs> โบกลัวไหม
ไม่กลัว
ทำไมอ่ะ
ก็โบมาก็โบเดี๋ยวจะ ปากไปซิ่งแหละ
ตัวนี้เป็นเยลลี่นะคะ เยลลี่อร่อยไหม หืมชอบไหมคะ อือหือ หืมแลมโบกินี่กินเก่งเลย ไหนเอาชูสิ เว้ยทำไมสีน่ากลัวจังเลยสีแดง
ก็มันขาดแล้วนี่
<laughs> เรากินให้หมดนะคะ อือหือ อือหือ อร่อยมากแน่เลย อือหือ เอากินเบาลูกกินเบา อือหือ ว้าย อ้าวเยลลี่ลิ้นปีศาจหายไปไหนแล้ว หายไปอยู่ในท้องโบเรียบร้อยแล้ว และลิ้นสีเขียวก็กำลังจะลอยเข้าไปอยู่ในปากแลมโบกินี่ สำหรับลิ้นสีเขียวเป็นเยลลี่กลิ่นแอปเปิลนะจ๊ะพี่น้อง ลิ้นสีแดง ไปกินอะไรเลย
เป็นสตรอเบอรี่
อืม เป็นกลิ่นแอปเปิ้ลเหมือนกัน
ใช่กินแอปเปิ้ล
ลิ้นสีแดงเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่สีเขียวเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลด้วยจ้ะ
ใช่
อืมต่อมาแล้วโบกินสีอะไรคะ
กินสีแดง
โบกินสีแดงไปแล้วนะ กินสีเขียวเนาะ กินสีเขียวค่ะมา
ให้ลิ้นเป็นสีเออสีเขียวกับสีแดงนะ
โอเคค่ะ สำหรับตัวนี้เป็นลิ้นสีเขียวเอาเอาเอาใกล้ๆดิเอาเอาใกล้ๆว้ายทำไมเดโบมีลิ้นเป็นแบบนี้เนี่ย น่ากลัวไหมคะ เอากินเลยค่ะ สีเขียวอร่อยไหม สีเขียวก็อร่อยว้ายแล้วโบกัดลิ้นแหลมๆแล้ว โอ้ลิ้นแหลมๆโดนกัดเรียบร้อยแล้ว อือน่าอร่อยจังเลย
ทำไมเป็นแบบนี้
อ่ะกัดกินได้แล้วค่ะกินได้แล้วค่ะ
ต้องเหมือนเป็นนะ มันลิ้นไม่หายไปอย่างนี้
อ้าวทำไมลิ้นปีศาจกลายเป็นรูปอะไรเนี่ย มันเป็นรูปอะไรลูก
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคค่ะรีบกินเลยค่ะ
เหมือนรูปปลาดิ
อ่ะโอเค
อืม
อร่อยอร่อยไหม
ทำไมขาด
ทำไมมันขาดแล้วอ่ะ
ดีขอโทษ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
อ่ะโอเคกัดกินให้หมดเลยลูก
อืมอืม
อืมอร่อยไหมเนี่ย โอ้โหอร่อยมากแน่นอน ป้าหมายอยากกินสีแดงด้วยได้ไหม
อืม
มาขอกินสีแดงได้ไหมคะ
อืม
ตัวนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่จากพี่น้อง เป็นเยลลี่ สำหรับ เป็นลิ้นแต่พี่น้องเป็นเหมือนลิ้นคน ตัวนี้จะเป็นลิ้นปีศาจ ที่เป็น สีแดงส่วนตัวนี้เป็นลิ้นปีศาจที่เป็นสีเขียว และตัวนี้เป็นลิ้นปีศาจอะไรเนี่ย ปีศาจเด็กน้อย
อืม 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 อืม
อร่อยไหม แลมโบชอบไหม สำหรับวันนี้แลมโบก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้ามีอะไรไอเทมดีๆน่ารักน่ารักเดี๋ยวแลมโบกินี่ นำมานำเสนอใหม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ